สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นายไข่ต้มนะครับวันนี้เรามาทำเมนูคอหมูย่างรับประทานกันนะครับพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับรสเด็ดก็จะมีเทคนิคในการหมักหมูนะครับทำยังไงนะครับให้หมูของเรานุ่มหอมและก็อร่อยนะครับรสชาติเข้าเนื้อนะครับกลมกล่อมน่ารับประทานโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้าง วัตถุดิบก็จะมีนะครับสิ่งแรกนะครับก็จะเป็นคอหมูนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็มาผึ่งให้หมาดนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับหรือจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดได้เหมือนกันนะครับ สามเกลอโขลกละเอียดนะครับก็จะเป็นกระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะครับอันนี้ผมจะใช้เป็นพริกไทยดำนะมันจะสีออกเข้มๆหน่อยแต่เพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นพริกไทยขาวก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานนะครับ เกลือป่นครับโอเคนะครับเรามาเริ่มการหมักหมูกันเลยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือการเอาส้อมนะครับจิ้มนะครับชิ้นหมูของเรานะครับเพื่อให้เป็นรูนะฮะเพื่อที่จะ ให้น้ำปรุงนะครับหรือน้ำหมักนะครับได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับเวลาเราหมักนะครับเวลาเราไปย่างแล้วเวลารับประทานนะครับจะได้รสชาติที่อร่อยนะครับรสชาติที่เข้าเนื้อนะครับกลมกล่อมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่เราจิ้มหรือว่าเอาส้อมจิ้มอย่างนี้นะครับจะช่วยลดในเวลาในการหมักของเราด้วยนะครับ ปกติแล้วนะครับเราจะหมักก็ประมาณ 3-6 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนนะครับหรือว่าบางทีเราอาจจะหมักข้ามคืนเลยก็ได้นะหมักค่ำๆนะครับตอนเช้ามาเราค่อยมาย่างได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับเรามาทำน้ำหมักหมูนะครับ ให้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ1 ช้อนโต๊ะนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ2 ช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ1 ช้อนนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มสีสันนะครับให้กับตัวหมูแต่อย่าใส่เยอะนะใส่เยอะแล้วเดี๋ยวจะดำนะครับนี่เราใส่แค่ประมาณครึ่งช้อนพอ นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้นะฮะ ก็สีหมูอาจจะอ่อนๆนิดนึงนะครับแล้วแต่เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่เกลือไปอีกประมาณครึ่งช้อนนะครับครึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชานะครับ แล้วเราทำการคนนะครับให้น้ำตาลละลาย ต่อจากนั้นนะครับให้เราเอาตัวสามเกลอที่เราโขลกนะครับ ลงไปคลุกเลย นะครับ ตัวสามเกลอจะทำให้หมูเราหอมนะครับ ส่วนน้ำปรุงเมื่อกี้ก็ทำให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะครับก็จะได้ทั้งหอมแล้วก็รสชาติอร่อย นะครับ กวนๆให้เข้ากันนะครับ ก่อนที่เราจะไป คลุกกับหมูถ้าไม่งั้นแล้ว ถ้าใส่รวมๆกันในหมูทีเดียวแล้วไม่คลุกกลัวมันจะไม่ทั่วถึงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ น้ำหมักเราก็ได้ละนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราก็จะเอาหมูลงมาคลุกเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วเอามาคลุกนะครับ นวดสักพักนึงนะฮะให้ น้ำหมักเราได้เข้าไปที่เนื้อหมูเบื้องต้นก่อนนะครับ หลังจากที่เรานวดแล้วนะครับ เราจะทำการหมักทิ้งเอาไว้นะครับ ประมาณ 3-6 ชั่วโมงนะ อันนี้ถ้าเร่งด่วนหน่อยก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดจะให้อร่อยหน่อยก็หมักนานหน่อยนะครับ น้ำปรุงจะได้เข้าไปในเนื้อหมูนะครับเวลาไปย่างแล้วรับประทานเนี่ยจะได้รสชาติอร่อยและกลมกล่อมนะครับ สังเกตนะครับหมักหมูของเราวันนี้นะครับเราจะไม่ใส่น้ำมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปย่างเนี่ยน้ำมันจากคอหมูเนี่ย มันก็จะออกมาด้วยนะครับดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันนะฮะเพราะว่าในตัวหมูเองมันก็ มีมันอยู่แล้วนะครับ เราจะได้มันจาก ตัว คอหมูของเรา นะครับไม่เหมือนกับ คลิปก่อนนะครับอันนั้นเราหมักเนื้อหมูนะครับ เราจะใส่น้ำมันเข้าไปด้วยนะครับเป็นน้ำมันงานะฮะเพื่อให้ได้ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็ความเงางาม แต่อันนี้เดี๋ยวเวลาเราไปหมักเวลาเราไปย่างเนี่ยมันก็จะออกมาความมันความเงามันก็จะออกมาเหมือนกันนะครับเราไม่จำเป็นต้องไม่ใส่น้ำมันตอนหมักนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะหมักทิ้งเอาไว้นะ ประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำการย่างกันนะครับ ให้เราหาภาชนะนะครับหรือว่าเราจะใช้พลาสติกแรปก็ได้นะครับ แล้วเราไปแช่ในตู้เย็นไว้นะครับ ถ้าเกิดใครจะ ใช้วิธีการแรปนะครับ ก็เอาพลาสติกนะครับแรปปิด เอาไว้นะครับแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับส่วนผมเดี๋ยวผมจะใส่กระป๋องเอาไว้นะครับแล้วก็ปิดฝานะฮะเพราะว่าเวลาหมักเราควรที่จะปิดด้วยไม่งั้นเดี๋ยว เนื้อหมูส่วนที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะแห้งนะครับ จะกระด้างกระด้างไม่น่าทาน จะไม่อร่อยนะครับ เก็บปิดฝานะครับแล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นประมาณ 3-6 ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นแล้วเรามาทำการย่างกันครับ โอเคนะครับตอนนี้คอหมูเราก็หมักมาได้ประมาณ6ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนี่นะครับ อันนี้ ที่เราได้มานะครับ นี่นะครับคอหมูที่เราหมักนะครับ6ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมจะใช้เป็นเตาอบลมร้อนนะครับในการย่างหมูในครั้งนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นเตาถ่านหรือว่าพวกกระทะย่างก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ โอเคย่างกันเลยนะครับ ผมจะใช้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 250 นะครับ ในการย่างแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับ นะฮะ ย่างทีละ10นาทีนะครับแล้วก็ดูทีหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากลับหมูนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับช่วงระหว่างรอหมูย่างอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับรสเด็ดทานกับคอหมูย่างของเรานะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกเลยนะครับก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับอันนี้ผมเคี่ยวเองทำเองนะครับ มีคลิปนะครับลองดูนะครับเคี่ยวเก็บไว้ใช้นะครับได้นานเลยนะครับตัวนี้ต่อไปนะครับก็จะมีมะนาวนะครับหัวหอมแดงนะครับต้นหอมแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ น้ำปลาแท้อย่างดีนะครับ น้ำตาลทรายครับ ข้าวคั่วครับอันนี้ก็คั่วเองนะครับก็มีคลิปเหมือนกันนะครับคั่วยังไงให้เก็บไว้ได้นานแล้วก็หอมๆนะโอเคเพื่อนๆลองดูได้ พริกป่นครับ อันนี้ผมก็มีคลิปเหมือนกันนะครับ คั่วพริกป่นยังไงไม่ให้ฉุนนะครับแล้วก็เก็บไว้ได้นานหอมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้นะครับ โอเคครับมาเริ่มทำน้ำจิ้มกันเลยนะครับก็มีน้ำมะขามเปียกนะครับ ผสม น้ำปลานะครับ3ช้อนนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ1ช้อนนะครับ ประมาณ1ช้อน อันนี้มะนาวนี่จะทำให้หอมนะครับ ส่วนความเปรี้ยวความหวานของน้ำมะขามเปียกก็จะมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ไปนะครับน้ำตาลทรายนะครับ1ช้อนนะครับ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะครับตรงนี้ โอเคนะครับตอนนี้น้ำตาลละลายแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ซอยหัวหอมนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นต้นหอม ใส่นิดนึงนะครับให้หอมๆ ไปครับก็ผักชีฝรั่งครับ อันนี้ให้ความหอมนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ พริกป่นครับ อันนี้ใส่แล้วแต่ชอบนะครับอันนี้ผมขอใส่ช้อนหนึ่งก่อนนะครับถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ได้ใส่เยอะเพิ่มขึ้นได้นะครับถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นข้าวคั่วนะครับ นี้ใส่ประมาณช้อนหนึ่งก็พอนะครับอย่าใส่เยอะนะ เพราะว่าใส่เยอะแล้วเดี๋ยวมันจะข้น ข้นแล้วมันอืดนะครับ เหนียวเหนียวแห้งๆไม่น่ารับทานนะครับ เรียบร้อยนะครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ทานกับ คอหมูย่างของเรา หอมน่ารับประทานมาก เรียบร้อยครับ น้ำจิ้มแจ่วเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็หมูที่เราย่างก็ได้ประมาณ10 นาทีแล้วนะครับ เรามาดูหมูกันนะครับโอเค ครับ สีสวยนะครับเดี๋ยวเรากลับหมูก่อนนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาดูหมูอีกทีนะครับ ว้าว สวยน่ารับทานเลยนะครับตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคอหมูย่างที่เราย่างได้นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสีสวยนะครับ อาจจะมีรอยเข้มๆนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศนะครับพวกสามเกลือนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับคอหมูย่างของเรานะครับ เนื้อนุ่มๆนะครับ ชุ่มๆฉ่ำๆนะครับ หอมเครื่องเทศนะครับ โดยเฉพาะพริกไทยดำนะครับ เพราะเราหมักพริกไทยดำนี่จะทำให้กลิ่นหอมน่ารับประทานเลยนะครับ มาพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดนะครับ ทานคู่กันนะครับ รับรองครับอร่อยชัวร์เลยนะครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อๆไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณนะครับ